สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่และสวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ครูน้ำมีเทคนิคการเล่นเกมด้วยการใช้ flash card หรือว่าบัตรคำศัพท์มาฝากทุกๆคนเลยนะคะ แล้วทำไมเราถึงต้องเรียนรู้กันจากการเล่นเกมด้วยใช้บัตรคำศัพท์ล่ะคะ เพราะว่าเวลาการเรียนภาษานะคะ อย่างเช่น เรียนภาษาไทยเนาะถ้าเราจะให้เด็กๆเนี่ยอ่านหนังสือแล้วค่อยๆจำคำศัพท์ทีละคำทีละคำอย่างนี้น้องๆหลายๆคนบอกว่าครูคะหนูง่วงค่ะนะเราก็เลยต้องมีการใช้สื่อการสอนที่มีรูปภาพสวยงามอย่างนี้นะคะ และการใช้รูปภาพและสีมาประกอบเนี่ยทำให้สมองเราจำได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ทีนี้เกมนี้ที่ครูน้ำจะมาบอกในวันนี้นะคะ ชื่อว่าเกม Let's Guess นะคะ เดาคำศัพท์จาก flashcard เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำนี้ค่ะ study นะคะ ภาษาไทยคือคำว่าเรียน เรียนนะคะ เกมนี้เหมาะกับน้องๆที่เคยเล่นบัตรคำศัพท์โดยการมองเห็นรูปภาพมาก่อนบ้างแล้วนะคะ รูปภาพแล้วก็ทราบว่าอ่านยังไงบ้างแล้ว ทีนี้เราลองมาเล่นกันเลยค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะนำบัตรคำศัพท์ที่เป็นกระดาษสีขาวแบบนี้ หรือว่าจะลองตัดกระดาษนะคะ มาปิดคำว่าเรียนอย่างนี้นะ ปิดลงไปค่ะ แล้วค่อยๆเลื่อนให้น้องๆดูทีละคำค่ะ ตึ๊ด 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 รูปภาพค่อยๆโผล่ขึ้นมา น้องคนไหนตอบถูกต้องว่าอ่านว่าเรียน คนนั้นได้คะแนนไปค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆ จริงๆแล้วเด็กๆชอบเกมนี้มากเลยนะคะ สามารถเลื่อนไปทางซ้ายทางขวาก็ได้ค่ะ ให้โผล่มาแค่โต๊ะอย่างนี้ แล้วให้เดาว่า อ๋อ เป็นคำว่าเรียน อย่างนี้ เป็นต้นนะคะ การใบ้คำศัพท์นี้จะให้น้องช่วยทำให้น้องๆจำได้ทั้งคำศัพท์แล้วก็การออกเสียงที่ถูกต้องนะคะ เพราะคุณพ่อคุณแม่จะต้องคอยพูดหรือว่าคอยเฉลยอยู่แล้ว เราก็อ่านให้ถูกต้อง พูดจาควบกล้ำให้ชัดเจนนะคะ วันนี้ครูน้ำขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าหากชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะคะ คราวหน้าจะมีเกมอื่นๆมาฝากกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ